เล่าเรื่องฟังเพลินๆเล่าตำนาน Ramakien นำเสนอ ศึกบางศึก ไม่ได้ตัดสินด้วยแรง แต่ด้วยสติและการตัดสินใจ สุครีพ ราชาวานรผู้ผ่านศึกนับไม่ถ้วน ทุกก้าวแบกชะตากองทัพไว้ มูลพลัม อสูรผู้ไม่เชื่อในพลังล้วน แต่เชื่อในเล่ห์และความตายเงียบงัน ศึกยังไม่เริ่ม แต่กับดักถูกวางไว้แล้ว เพื่อสังหารตั้งแต่ก้าวแรก สุครีพไม่เร่ง ไม่หลงกล เพราะผู้นำที่แท้จริงต้องเห็นไกลกว่าศัตรู ไม่มีใครโจมตีก่อน เพราะการพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงจุดจบ เล่ห์ร้ายถูกปล่อยออกมา แต่สติที่มั่นคงคืออาวุธที่มองไม่เห็น เมื่ออสูรวางแผน ราชาวานรวางแผนล่วงหน้าหนึ่งก้าวเสมอ เล่ห์กลอาจสังหารผู้ประมาท แต่ไม่อาจโค่นผู้ที่คิดเพื่อผู้อื่น สุครีพยังยืนอยู่ ไม่ใช่เพราะแข็งแกร่งที่สุด แต่เพราะเขาคือผู้นำ ติดตามศึกนอกตำนานในตอนต่อไป บนเส้นทางแห่ง Ramakien